สวัสดีค่ะทุกคนมื้อแรกวันนี้บุ๊กก็มากินอาหารนอกบ้านนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มากินร้านอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวมาดูกันเมนูที่บุ๊กจะสั่งแบบอ้วนน้อยที่สุดคือเมนูอะไร และนี่นะคะเป็นเซตที่บุ๊กมากินบ่อยที่สุดก็คือเป็นเซตซุกี้หมูนะคะ ก็จะมีข้าว มีซุปนี่ แล้วก็จะมีไข่มาให้ด้วย แล้วก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็มีสลัดผักและกิมจิด้วย ที่ชอบกินเซตนี้เพราะว่าเขาให้ผักมาเยอะดีอะมีทั้งผักในซุกี้แล้วก็มีผักสลัดอีกด้วย กินกันค่ะ หมดแล้ว ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะ วันนี้บริหารแขนตามคลิปนี้เลยนะคะ โดยบุ๊กทำทั้งหมด สาม รอบด้วยกันบอกเลยว่าแบบ แขนยังสั่นพึบๆอยู่เลยเนี่ย ก็มีเหงื่อซึมขนาดนี้เลย ดูเป็นท่าง่ายๆนะ แต่อยากให้ลองทำดูว่าแบบ burn ได้เยอะพอสมควรเลย ส่วนตอนนี้ก็หิวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลงไปหาของกิน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเย็นนี้บุ๊กจะกินเมนูอะไร นี่ลงมาข้างล่าง แม่ไปเชียงใหม่มา ซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็เคฟกูสเบอรี่มาฝากเยอะมากเลย แล้วนี่คืออะไร หม้อแกงถั่วแดงหลวงสูตรหวานน้อย อุ๊ย อันนี้น่าลองอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย น่ากิน โอ้เรามีสตรอเบอรี่เต็มเลยทุกคนดีใจ เย็นวันนี้นะคะก็กินสลัดอกไก่นี้เป็นอกไก่หนึ่งอกนะ แต่ว่าหั่นบางๆ มันก็เลยดูเหมือนสองอก นี่ใส่สตรอเบอรี่ที่แม่ซื้อมา แล้วก็มีฟักทองเคฟกูสเบอรี่แล้วก็ผักอีกเยอะเลย ส่วนน้ำสลัดนะคะ นี่เป็นน้ำสลัดซีฟู้ดเคยให้สูตรไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วเนาะลองไปดูกันได้ แล้วก็มีไขมันดีจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบด้วยนะคะนี่ และของหวานวันนี้นะคะ ลองชิมหม้อแกงถั่วแดงของโครงการหลวง เขาบอกว่าเป็นสูตรหวานน้อยด้วยนี่ ดูมีความ healthy อยู่นะ อร่อย หวานน้อยจริงๆด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะบุ๊กก็กำลังไปจังหวัดนครนายกนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บมะยงชิดที่สวนของคุณลุงบุ๊กเองค่ะ ซึ่งเป็นมะยงชิดออร์แกนิกปลูกเองรสชาติดีมากอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ว่ามะยงชิดหน้าตาเป็นยังไงสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จัก ไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะยงกัน และตอนนี้นะคะก็กินข้าวมื้อแรกค่ะ ซึ่งบุ๊กก็แวะทานข้าวที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นข้าวแกงค่ะสำหรับพวกร้านข้าวแกงนะคะ ปกติเนี่ยก็ควรเน้นสั่งอาหารพวกประเภทต้มยำหรือว่าเป็นพวกอบนะคะ แต่ถ้าพวกของทอดอะไรเงี้ยเลี่ยงไว้จะดีกว่าค่ะ ส่วนของผัดเนี่ยก็สามารถกินได้นะคะ แต่ว่าเวลาสั่งเขาอาจจะบอกว่าไม่ต้องตักน้ำราดเยอะตักแต่เนื้อๆออกมาเนาะซึ่งเมนูที่ปุ๊กชอบสั่งบ่อยๆก็จะเป็นพวกไข่พะโล้แกงส้ม ไข่ตุ๋นไข่ต้ม ผัดผักนะคะ ส่วนแกงกะทิเนี่ยไขมันค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าเนาะ นี่คือผัดผักรวมนะคะ ใส่หมูแล้วก็ผัดบรอกโคลีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นไข่ตุ๋นค่ะ นี่เวลากินข้าวแกงก็จะกินประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่เอาพวกแกงกระทงแกงกะทิ เวลาสั่งเขาก็บอกเขาว่าไม่ต้องราดน้ำมาเยอะเนาะ ผักเน้นๆเลย
ข้าวปลาทูจริงเว้ย
อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นี่หมดเกลี้ยงเลย ส่วนข้าวเนี่ยบุ๊กก็จะกินไม่หมดนะ เพราะว่าเขาให้มาเยอะมาก ก็เหลือประมาณนี้แหละ หลังกินข้าวเสร็จนะคะ ก็รู้สึกอยากกินกะหรี่ปั๊บมาก บุ๊กก็เลยจัดกะหรี่ปั๊บไส้หมูหยองพริกเผาหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ต่อด้วยขนมปังพริกเผาหมูหยองนะคะ เป็นคนที่ชอบกินหมูหยองมากจริงๆ นี่ตอนแรกสงสัยมากเลยว่าทำไมวันนี้รู้สึกอยากกินขนมปังอยากกินไอติมอยากกินของหวานๆตลอดเวลาเลย แล้วสรุปก็รู้ค่ะ เพราะว่าบุ๊กเป็นประจำเดือน เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนก็คงมีอาการแบบนี้เนาะซึ่งมันเป็นปกติของฮอร์โมนในร่างกายเราแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงเป็นประจำเดือนเนี่ยร่างกายจะเผาผลาญได้มากขึ้นประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย กิโลแคลอรี่เลยค่ะ ก็ขอกินหน่อยเนาะเดือนนึงเป็นดี มาถึงแล้วนะคะสวนมะยงชิดค่ะสำหรับคนที่ไม่รู้จักมะยงนะคะมะยงหน้าตามันก็จะเป็นลูกแบบนี้สีเหลืองๆคล้ายๆกับมะปรางหวานเนาะแต่รสชาติเนี่ยมันจะมีความอมเปรี้ยวแล้วก็อร่อยกว่าค่ะ ปีนึงเนี่ยจะออกครั้งหนึ่งแล้วมันก็พรีเมียมมากๆปกติที่สวนนี้นะคะขายโลละสามร้อยกว่าบาทเลยแต่ว่าขายเกลี้ยงหมดตลอดเพราะว่ามันอร่อยจริงๆมันมีความรสชาติคล้ายๆมะม่วงนะแต่ว่าสำหรับบุ๊กคือเนื้อมันหนึบๆแล้วก็อร่อยกว่ามะม่วงเพราะมันมีความแบบ เปรี้ยวนิดๆอะแล้วก็หวานฉ่ำๆอะ <sighs> แช่เย็นแล้วกินอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะซึ่งการเก็บมะยงเนี่ยถ้าลูกที่มันอยู่ต่ำๆแบบนี้เราก็สามารถนี่ดึงตรงนี่เด็ดได้เลยใช่ไหมแต่สำหรับลูกที่มันอยู่สูงๆอยู่ด้านบนอะไรแบบนี้เราต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปค่ะซึ่งการปีนขึ้นบันไดนี่แหละปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงบอกเลยว่าได้บริหารก้นและต้นขาแบบเน้นๆราวๆแน่นอนเดี๋ยวไปดูกัน นี่ตอนนี้พ่อกำลังเด็ดมะยง อ๋อนี่เวลาเก็บก็คือให้ขั้วมันเป็นสีเหลืองด้วยเนาะแล้วก็ดึงมันตั้งแต่ กิ่งด้านบนแบบนี้มาเลยปุ๊บนี่มะยงชิดสดๆจากสวนลูกแรกในวันนี้นะคะรังผึ้งดูสิทุกคน นี่ เป็นรังร้างนะคะ ถ้ามีตัวเราก็คงโดนต่อยไปแล้ว นี่ลูกเท่าไข่ไก่เลยค่ะทุกคน นี่ต้องชิมสักหน่อยละว่าเป็นไง อืม หวานอร่อยมาก นี่ออร์แกนิกไม่ได้ใส่สารยาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นปลูกแบบสดๆธรรมชาติจริงๆเลย อืม อร่อยมาก ลองชิมดู
อืมเฮ้ยหวานว่ะ
อืมอร่อยมาก
สู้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  อีกนิดเดียวโอ้เก่งมากนั่นแหละจ้ะ เออเออนั่นแหละเออ
เราต้องเด็ดก้านมันไว้ด้วย <laughs> นี่เราเจอลูกใหญ่นะคะ ลูกเท่าไข่ไก่เลยทุกคนดูดิ อืม ก็เนื้อแน่นหวานฟินมาก พ่ออยากลองไหม
พ่อน้ำลายไหล
<laughs> ให้พี่กิน
แม่ว่า
แต่ดูดิมันเด็กจริงไหม
อืม
พ่อพ่อขอกินด้วยพ่อถามว่าเด็ดจริงไหม
เยี่ยมครับ
พ่อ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 อ่ะลองกิน ลูกนี้อร่อยมาก
อร่อยจริงพ่อมันไม่เปรี้ยวเลย
อืม
อืม
อืมอร่อยจริง
หวานงงอ่ะ
อืมหวานอร่อย
อืม อืมอร่อยแต่หลายคนไปเจอร้านที่ไม่อร่อย ไปเจอสวนที่แบบคุณภาพไม่ดีก็ไม่ชอบแต่สวนนี้กินร้านแรกไปกินร้านอื่นแล้วไม่อร่อยอีกต่อไป อืมและตอนนี้นะคะบุ๊กก็เก็บมะยงครบหมดทั้งสวนแล้วค่ะก็ได้มาหลายโลเลยนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาของมะยงหลังเก็บเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงแล้ววันนี้จริงๆแล้วบุ๊กตั้งใจว่าจะเป็นวันพักของบุ๊กเนาะแต่การเก็บมะยงเนี่ยก็ทำให้เราเผาผลาญโดยที่ไม่รู้ตัวก็มาเก็บตั้งแต่บ่ายสองจนตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วค่ะทุกคน burn ไปได้ทั้งหมดประมาณสามร้อยกิโลแคลอรี่ก็คือเดินไปเดินมาขึ้นบันไดลงบันไดโอ้โห ถือว่าวันนี้ก็ได้ออกกำลังกายอีกวันหนึ่งเนาะโอเคก็เดี๋ยวไปดูมะยงกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะเราก็ทำการคัดมะยงไว้เรียบร้อยเลยแบ่งเป็นไซส์ต่างๆนะคะ น่ากินมากเลยดูสิทุกคนลูกเริ่มเท่าไข่ไก่เลยค่ะ นี่ ลูกใหญ่มากบิ๊กเบิ้ม และเมื่อเย็นวันนี้นะคะบุ๊กก็มากินข้าวนอกบ้านค่ะตอนนี้เสียงดังมากเพราะว่าคนเกาหลีโต๊ะข้างๆคือ พูดดังมากไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะก็เดี๋ยวจะให้ดูกันค่ะว่าเวลามากินนอกบ้านอย่างวันนี้บุ๊กเลือกกินยังไงเพราะก็พยายามจะเลือกกินให้ healthy ที่สุดเนาะ ระหว่างรออาหารนะคะ ก็เอายางมาฟิตใต้โต๊ะอยู่เหมือนเดิม <laughs> มาแล้วนะคะ จานแรกนี่คือปลาช่อนเผาเกลือค่ะทุกคนนี่ เนื้อปลาเน้นๆโปรตีนล้วนๆเลยเนาะ ก็จะกินคู่กับผักลวกนะคะ นี่เขาให้ผักมาด้วย ส่วนจานนี้นะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเป็นหนึ่งเมนูที่บุ๊กชอบสั่งมากเวลามากินร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีแคลอรี่ค่อนข้างสูงนะแต่เราก็ไม่ได้กินเยอะ แบ่งกันกินหลายๆคนค่ะ และจานต่อไปนะคะ นี่เป็นยำลูกชิ้นปลาค่ะ ก็ลูกชิ้นเนี่ยก็แปรรูปเนาะแต่ว่าถ้านานๆเรากินทีก็ไม่เป็นไร
ปลาไม่ได้กินเลย ไป
และจานนี้นะคะคือผัดชาปลาคังค่ะ อิ่มแล้วค่ะตอนนี้ก็อย่างที่เห็นว่าวันนี้เนี่ยบุ๊กไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าเมื่อตอนกลางวันบุ๊กกินขนมปังแล้วก็ไอติมไปแล้ว ซึ่งมันเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลนะคะ ดังนั้นในมื้อเย็นเนี่ยบุ๊กก็เลยจะงดข้าวค่ะทำให้เราไม่อ้วนขึ้นเนาะ หลังจากกินข้าวเสร็จก็กลับมาบ้านปอกมะยงชิดกินค่ะ เป็นของหวานล้างปากเนาะนี่ก็จะปอกเปลือกแล้วก็ฝานออกแบบนี้เก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นนี่บอกเลยอร่อยและฟินมาก